สัมมันตาจักกวาริสุงอันตรากชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสังกโมคท सखे कामे मे अखिरी कि तथे चंतरी के विमानी दीपेरथे च कामे तरुवन कहने के हव तुम निके ते उचयंतु थे वर विसमे विषमेय कंटंपन का ติธังตาสันติเกยังมุนิวรวจณังสาทะโมมีสุนันโตธัมมัสสวนกาโลอยัมปะทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปะทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปะทันตานะโม

โกยญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโกสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโกยทิฏฐิธรรมชาติเรปุริสายุคานิอันดาปุริสปุญคะลาเอสปะคะวะโตสาวกสังโกอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไย

गोयायपति पन्नो पकवतो सावक सो सामेतिपति पन्नो पकवतो शावक

tu a nuo ta ro pu disa tam ma sarati sa tha teva mano sanang bodho pakawati swaka pakawata tam mo san ti ti ko akali ehi basi ko ko panayi ko ba jatang we ti hi ti su pati pan no pakawato swaka sang bác <tí> no, a vato sa vaka sang goa ya ya bác a vato sa vaka no, sang goa sa yukani anjapurisa bungala sa vaka vato sa vaka sang goa ahunayo Anca lekala nia anu tarang bụnya khetàng lokak xa te hinti fitso pak to wa ang sama samụho ra lo kai thua anta loapolis sa tham before i ัเวทิตาบวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวัตตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวัตตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวัตตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัตตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริโพลิสายุคานิอันตัปุริสปุรกลา

ติสันธาเทวมนุสานังบุตรต่อปักวาติสวาคตาต่อปักวตาธรรมโมสันติิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัญจตังเวทิตา

ý có bạc chát tăng về giết tàng bò vinh nhu hít đi su patipano bakao à tosa waka sang goa u chu yaya

Ko bhadanta wekrita ko vinyo hin disupatipanno pakawato sawat sangko ucupatipanno pakawato sawat sangko yaya patipanno pakawato sawat จิปาติป eh, ah ันโนปะจขวะโตสวาคัสังโกยติธรรมจักตาลิปุริสายุคานิอันตาปุริสภุุงคลาเอสัปะัจวะโตสวาคัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักกินายโยอัญชริกาลณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสเดหิตติปิโสปะจข